สวัสดีค่ะแฟนเพจ เอ็ม จี ของเจี๊ยบทุกท่านนะคะ วันนี้เจี๊ยบมากับ แซด เอส นะคะ สอง รุ่น สอง สไตล์นะคะ มากับชุดแต่ง สอง แบบเลยนะคะ ลูกค้าชอบสไตล์การแต่งรถคันไหนสามารถแจ้งเจี๊ยบได้เลยนะคะ วันนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาชมเลยค่ะ ว่ารถคันนี้จะมีการตกแต่งดีไซน์ด้วยชุด S-Sporty นะคะ เป็น แซด เอส รุ่นดีนะคะ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ เจ็ดแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท ชุดแต่งชุดนี้ถือว่าเป็นชุดแต่งที่ดูดีมีสไตล์ แล้วก็ทำให้รถ MG ZS ของเจี๊ยบมันมีความสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะคะ ไม่พอเท่านั้นค่ะ รุ่นนี้นะคะเป็นการตกแต่งดีไซน์นะคะ ด้วยแม็กอะค่ะที่มาจากโรงงานเรียบร้อยแล้ว คือจะต้องบอกก่อนเลยว่า แซด เอส ใส่แม็กมาจากโรงงานเรียบร้อยแล้ว ตัวนี้นะคะจะเป็นแม็กที่มาจากโรงงานค่ะ คือขนาดยางที่ใช้และแม็กเนี่ยตัวนี้จะเป็นแม็กขอบ สิบห้า นะคะ คุณลูกค้าถามว่ามีความสวยไหมจะบอกเลยว่าแม็กทุกลายของ แซด เอส ดูดีจริงๆ อยู่ที่คุณลูกค้าแล้วว่าชอบคันไหนนะคะ กระจกมองข้างสีเดียวกับตัวรถพร้อมไฟเลี้ยวค่ะ เกิดงานด้านข้างนะคะของคันนี้นะคะ จะมีการติดตั้งค่ะของชุด S-Sporty ค่ะ ชุด S-Sporty จะต้องแจ้งก่อนว่าชุดแต่งของเขาจะใช้สีดำด้านตัดด้วยสีแดงนะคะ ก็คือทำให้รถมันดูดีมีสไตล์แล้วก็สปอร์ตมากยิ่งขึ้น เห็นด้านหน้าด้านข้างสวยขนาดนี้เรามาดูท้ายรถกันค่ะ เพราะว่าท้ายรถของคันนี้นะคะ จะมีการตกแต่งดีไซน์ด้วยชุด S-Sporty ใช่ไหมคะ แน่นอนค่ะ คันนี้ เขาจะใช้สีดำด้านนะคะ ด้านบนนะคะติดตัดด้วยสติกเกอร์สีแดง แล้วก็ด้านล่างเนี่ยจะเป็นออกสีบรอนซ์เงิน แล้วก็จะมีปลายท่อหลอกซ้ายขวา เซ็นเซอร์หลังที่มาจากโรงงานสามารถทำงานได้ปกติ แล้วตัวนี้ค่ะ เป็นชุดครอบไฟทับทิมสีดำ piano black ทำให้รถ แซด เอส ของเจี๊ยบด้านหลังก็ดูดีมีสไตล์ สปอยเลอร์หลังจะมีติดตั้งให้ครีบฉลามด้านบนสีดำเรียบร้อยเลย นี่คือการตกแต่งดีไซน์ ถ้าเกิดออกรถกับเจี๊ยบเจี๊ยบให้เลยนะคะ ในชุดโปรโมชั่น แล้วก็คันนี้ค่ะ เจี๊ยบขอพามาดูต่อเลย รุ่นนี้จะเป็นรุ่น X นะคะ ราคา เจ็ดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท ฟังก์ชันที่มีการแตกต่างกันอยู่ที่ สี่หมื่น ลูกค้าสามารถทักเข้ามาสอบถามแคมเปญแล้วก็สเปครถได้นะคะ คันนี้ค่ะ สปอยเลอร์หลังนะคะ จะเป็นสีดำนะคะ piano black มีครีบฉลาม แล้วก็มีไฟเบรกดวงที่สามเหมือนกันนะคะ เซ็นเซอร์หลังติดตั้งให้เรียบร้อยเลยนะคะ แต่งานนะคะของ Rider จะต้องแจ้งก่อนว่า Rider เนี่ยเขาจะใช้สีดำ piano black ซึ่งจะมีสีคล้ายๆกับตัวชุดครอบไฟท้ายนะคะ มันจะเข้ากันแล้วมันก็จะกลมกลืนนะคะ แล้วเซ็นเซอร์หลังที่มาจากโรงงานทำงานได้ปกติเลยทั้งสองคันเนี่ยจะบอกเลยว่าหล่อกันคนละแบบนะคะ เราไปดูงานด้านข้างของชุดแต่งชุดนี้กันค่ะ วันนี้นะคะเราจะมารีวิวชุดแต่งกันเลยนะคะ แบบจัดเต็มนะคะ ชอบคันไหนก็แจ้งจะมาได้นะคะ คันนี้นะคะเป็นชุดแต่งของ Rider คุณลูกค้าคะเห็นไหมคะเขาใช้สีดำแล้วก็ตัดแถบด้วยสีแดง มันทำให้รถ MG ZS ของเจี๊ยบด้านข้างดูโดดเด่นมีสไตล์มากๆนะคะ ด้านหน้าด้านข้างหล่อสปอร์ตขนาดนี้เรามาชมด้านหน้ากันค่ะ ด้านหน้านะคะ ชุดแต่ง Rider ชุดนี้คุณลูกค้าเขาใช้สีดำมาที่มันกลมกลืนกับตัวชุดครอบไฟตัดหมอกที่เจี๊ยบแจ้งไปตั้งแต่แรกแล้วนะคะทำให้รถอะมันดูมีความสปอร์ตแล้วเห็นไหมคะ ไฟหน้าตัวนี้ก็จะเป็นแบบ แอล อี ดี แล้วก็มีไฟ Daytime Running Light นะคะ นี่คือชุด S-Sporty และก็ชุด Rider ที่เจี๊ยบเอาพามาให้ชมกันถึง สอง รุ่น และรถทั้ง สอง คันเนี่ยเป็นคนละรุ่นกัน แต่ถามว่าแน่นอนการตกแต่งดีไซน์อะทำให้รถ แซด เอส มันดูดีจริงๆ แล้วก็ที่สำคัญเจี๊ยบจัดเลยนะคะ โปรโมชั่นสุดพิเศษเลย ชุดแต่งแบบนี้เจี๊ยบจัดให้ในโปรเลย หรือลูกค้าบอกว่าคุณเจี๊ยบอยากได้โปรอื่นด้วย สามารถทักทายกันเข้ามาได้เลยนะคะ เจี๊ยบมีให้เลือกหลากหลายแคมเปญตามความชอบของคุณลูกค้าเลยนะคะ สนใจแคมเปญดีๆนะคะ สามารถโทรมาสอบถามเจี๊ยบได้ค่ะ ที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า สอง เก้า เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หก ห้า หรือจะทักเข้ามาที่ช่องทาง ไลน์ แอดนะคะ at sign นะคะ เอ็ม จี สองพัน จะจะมีน้องแอดมินนะคะ มาเสนอใบราคาแบบละเอียดเลยชอบแคมเปญแบบไหนทักกันเข้ามาได้ อย่าลืมนะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆของเจี๊ยบนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ คลิปนี้เจี๊ยบขออนุญาตลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ